ผมเป็นคนที่มีความชอบอะไรหลายอย่างนะ ยิ่งพอพวกเรื่องหนังหรือแฟนดอมที่ผมอยู่เนี่ย ผมว่าผมก็เลอะเทอะประมาณนึงอะพวกคุณก็น่าจะรู้ว่าผมชอบ Godzilla แต่มันก็มีหลายอย่างเหมือนกันอย่างอวตารตัวสีฟ้านะ Mortal Kombat Fight Night Star Wars Invincible หรืออะไรอีกอะ Arsenal และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Transformers ซึ่งผมอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กอะรู้ได้ปะ figure 2ตัวแรกที่ผมมีในชีวิตเนี้ยก็คือไอ้2ตัวนี้เนี่ยบวกกับผมมีไอ้นี่ด้วย ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังหาประโยชน์ของมันไม่ได้เลย และที่เจ๋งก็คือตอนนี้ Transformers 1 ออกฉายเรียบร้อยแล้ว ที่ตอนแรกผมพูดตามตรงเลยคือผมหวังกับมันน้อยมาก คือผมรู้แค่ว่า Chris Hemsworth เป็น Optimus กับมันมีรูปถังป๊อปคอร์นที่ใหญ่กว่าตู้คอนเทนเนอร์อะนั่นแหละผมก็แงแต่ผมไม่ได้ทิ้งไปสักทีเดียวเพราะว่าตอนนั้นผมยังโอเคกับ Rise of the Beast อยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ ในหัวผมมันก็ยังเป็นภาคคนแสดงที่ดีที่สุดเหมือนเดิมอะบทโอเค ตัวละครก็โอเค ผมชอบ Scourge มากกว่า megatron อีก ฉากแอคชั่นก็ดูง่ายขึ้นเยอะ มันมาเสียศูนย์ตรงที่มันกระจายบทตัวละครได้ไม่ดี ซึ่งมันใส่มาเยอะเกินจริงๆอะถ้ามันอยากทำ Beast Wars มันควรทำ spin-off มากกว่ามารวมกับจักรวาลหลักอะถ้าเป็นผมตอนนี้คงให้สัก 6.5 ส่วนที่เหลือแม่งไม่มีอันไหนเกิน 5 หรอกยกเว้น Bumblebee อะจนมาวันนี้ที่ผมได้ไปดู Transformers 1 ผมบอกเลยว่าแม่ง ว้าว ผมไม่เคยได้เสพคอนเทนต์ Transformer ที่มันสดใหม่แล้วก็เจ๋งขนาดนี้มาก่อนอะโครงสร้างมันแข็งแรงมากทั้งเรื่องบทและก็ตัวละคร คือมันเป็น Transformer เรื่องแรกอะที่เริ่มที่ cybertron จบก็ที่ cybertron ทั้งเรื่องก็อยู่แต่ใน cybertron ซึ่งผมก็แปลกใจว่ามันใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอวะกว่าที่เขาจะรู้ตัว ความรู้ที่เรามีทั้งหมดตั้งแต่ Transformer ภาค 1 ถึง 5 Bumblebee Rise of the Beast โยนแม่งทิ้งไปเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันคือการแยกตัวเองออกมาจากอะไรพวกนั้นอะถ้าเทียบกันคือแม่งคนละขั้วกันเลยอะแต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงมันอะอยากพูดอย่างนี้ก็คือ มันมีกลุ่มคนบางคนที่บอกว่า Transformers 1อะมันไม่ work และมันจะไม่มีทาง work เพราะมันเป็น cartoon จะให้ดียังไงแม่งก็ไม่เจ๋งเพราะมันก็คือ cartoon Transformer ถ้าให้เจ๋งแม่งต้องเป็นหนังดิ Live Action ดิ ถูกไหม ก็เหี้ยอะไรสัตว์คือเหี้ยอะไรเนี่ยผมกะจะพูดคำหยาบให้น้อยลงนะแล้วนี่เหี้ยอะไรอ่ะนี่ด้วยรู้ไหมทำไม Rise of the Beast ได้ทำอ่ะนี่ไงหนังมันดังมาจาก Live Action ก็จริงแต่ต้นๆของ Transformer จริงๆอ่ะแม่งก็คือ cartoon อ่ะพอเขากลับมาทำ cartoon แม่งผิดอะไรอ่ะถูกปะแล้วไม่ใช่แค่ Transformer ด้วยดูอย่าง Star Wars สิภาค 1 2 3 Prequel นะคนเกลียดกันระนาวเลยตอนนั้นอ่ะแต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้คนกลับมาชอบภาค 1 2 3 อ่ะซีรีส์ cartoon Clone Wars ไงที่คนรักมันเยอะมากโดยเฉพาะคนที่รักอโซกาจนอโซกาแม่งมีซีรีส์เป็นของตัวเองอ่ะนั่นแหละผมว่ามันก็เป็นข้ออ้างที่ผมคิดว่าโง่อะแล้วดูทรง Transformers 1 ก็น่าจะมีภาคต่อแน่ๆแหละผมพนันเลยไม่ชื่อ Transformers 2 โอเคย้อนกลับมาที่หนังกันที่ผมบอกว่าโครงสร้างมันแข็งแรงมากซึ่งก็จริงมันแข็งแรงมากถ้าคนที่เป็นแฟนคลับ Transformer แบบ hardcore ก็จะรู้เลยว่าโลกมันเกิดมายังไงอะไรยังไงเทพเจ้าของพวกมันคืออะไรซึ่งในนี้ก็มีตั้งแต่เปิดมามันก็เริ่มกล่าวถึงพวก Primus Prime ทั้ง 13 คนนี่ก็คือตอนที่ Optimus ยังไม่มีจริง Megatron ไม่มีจริง Bumblebee ไม่มีจริงไม่มีใครมีจริงอะไรทั้งนั้นอะ Optimus ก็คือเด็กกระโปรงคนหนึ่งชื่อ Orion Pax ส่วน Megatron ก็คือเด็กกระโปรงอีกคนหนึ่งชื่อว่า D16 ทั้งสองคนก็เป็นหุ่นขุดเหมืองใน cybertron แล้วในโลกของ cybertron เนี่ยภาคนี้มันพิเศษหน่อยก็คือแม่งมีการแบ่งชนชั้นหุ่นด้วย หุ่นกระโปกกระโปกที่แปลงร่างไม่ได้เนี่ยก็เป็นได้แค่พวกแบบขี้ข้าแรงงานอะส่วนคนที่แปลงร่างได้ก็อยู่ชั้นสูงกว่าหน่อย ตัวโอไรออนมันอยากหาแมทริกซ์แห่งผู้นำที่แม่งหายไปเป็นกี่ปีแล้วไม่รู้อะที่ตั้งแต่มันหายไปก็คือมันจะเกิดชนชั้นพวกหุ่นแรงงานขึ้นมา เพื่อขุดหาในจอในดาว เพราะเหมือนถ้าไม่มีแมทริกซ์หรือไม่มี Prime เนี่ยก็ feel เหมือนแบบรถไม่มีน้ำมันอะแล้วถ้ามันไม่มี Prime และคนปกครองมันคือใคร ซึ่งนั่นก็คือ Sentinel Prime ที่ผมบอกตามตรงถ้ามันเอาของเล่นมาไอ้นี่น่าเก็บสุดแล้ว พูดถึงเรื่องนี้ก็แวะเข้าเรื่องดีไซน์ก่อนดีกว่า ใช่ ตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยชอบอะแต่ตั้งแต่ดูจบผมก็รู้สึกว่าเออโอเคกับมันมากขึ้นละ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะ บางตัวผมก็ยังรู้สึกไม่ชอบอยู่ดีอะแต่ตัวที่เจ๋งก็มีนะ อย่าง Starscream อะผมว่ามันทำสวยมากอะแต่ที่ไม่ชอบก็แบบ Elita One เนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่รู้ดิ แต่ทั้ง Orion แล้วก็ D16 อะผมว่าก็โอเคอยู่อ๋อแล้วก็อีกอย่างคือพวกหุ่นที่มันมีเฟืองหรือว่าพวกหุ่นที่มันเรียกว่าแปลงร่างได้เนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่าหุ่นที่ไม่มีเฟืองแบบเท่านึงเลยอะแล้วก็หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมเปิดสันดาน spoil หนังขึ้นมาละงั้นก็โอเค ถือว่าผมพูดแล้วนะ หนังมันคือการเริ่มต้นจาก0ไป100แบบผมไม่เคยเห็น Transformer ทำเนื้อเรื่องอะไรแบบเนี้ยเพราะเอาจริงๆคุณสังเกตปะภาค1ถึง5ไม่รวมบัมเบิลบีนะแม่งพล็อตเรื่องแทบจะอันเดียวกันเลย คือมันจะมี item ระดับ legend อันหนึ่งอะที่ทุกคนแม่งต้องตามหา ตัวร้ายทุกตัวแม่งต้องเอาไอ้ห่านี่มาให้ได้อะเอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ทำนะ แต่มันเล่าแบบฉลาดอะแม่งเจ๋งตรงที่ผมเดาเนื้อเรื่องไม่ออกไม่เชิงไม่ออกอะแต่แบบมันไม่ง่ายเท่าเวลาผมเดาเนื้อเรื่องภาค 1 2 3 4 5 6อะแต่ละตัวละครมันไม่ใช่เหมือนลังกระดาษที่มันมีมิติเดียวอะหลายตัวก็มีสุข เศร้า ทุกข์ โกรธ ซึ่งมันสามารถสะท้อนออกมาได้ผมว่าชัดมากนะ ชัดที่สุดก็คือในตัว megatron เนี่ยแหละ เราจะเห็นตั้งแต่ตอนโอไรออนกับ D16 มันเป็นเพื่อนกันอะเพื่อนที่ดีมากดีจนผมรู้สึกว่ามันทำประชดอะคือในเรื่องเล่าเดิมของTransformer เนี่ยตัวโอไรออนจริงๆเป็นบรรณารักษ์ส่วนตัว megatron เนี่ยเป็นนักรบ gladiator แต่ในภาคนี้เขาเปลี่ยนให้ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นหุ่นขุดเหมือง แต่มันก็ยังมีdetail ของ2อย่างเนี้ยทิ้งไว้ให้เราเห็น ก็คือออ t ติมัสยังเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลเข้าตัวอยู่ตลอด และ megatron ก็คือแม่งบ้าพลังนั่นแหละ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คือเพื่อนที่แบบมันตายแทนกันได้เลยอะคือเราเห็นมันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องจนแบบเรานึกไม่ออกเลยว่าทำไมมันเปลี่ยนจากขนาดนี้เป็นแบบแทบจะต่อยคอกันหักอะนั่นแม่งก็คือสิ่งที่แบบผมว่ามันแข็งแรงที่สุดของหนังละเรารู้ว่าออ t ติมัสมันจะกลายเป็นอะไร และเราก็รู้ว่า megatron มันจะกลายเป็นอะไร แต่ได้ยังไงเนี่ยนั่นแหละที่มันน่าสนใจและหนังเรื่องนี้มันเล่น แล้วมันก็จะมีตัวละครสนับสนุนอีกประมาณ 2 ตัว ซึ่งตัวแรกที่ผมขอพูดเลยคือบัมเบิลบีซึ่งมันเปลี่ยนจากพี่ใบเราให้กลายเป็นแบบไอ้ขี้โม้อะตอนแรกๆผมรำคาญนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ มันยังไม่ใช่บัมเบิลบีที่เรารู้จักอะซึ่งผมเชื่อว่าอีกไม่นานกล่องเสียงมึงโดนแทงทะลุแน่นอน ผมพูดจริงนะ คือมันบิวมันเป็นตัวละครที่แม่งพูดมากๆอะถ้าภาค 2 จะมีอะไรแบบลุ้นใจขาดก็คือต้องมีตัวอะไรสักอย่างดึงคอแม่งหลุดอะอีกตัวหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นจอใหญ่เลย คือเอลิต้าวันซึ่งใน comic เนี่ยนางก็คือคนรักของออ t ติมัสที่ในเนี้ยผมก็ว่าก็โอเคอยู่ คือนางเริ่มมาจากคนที่แบบมองโอไรออนเป็นตัวปัญหา ซึ่งก็ถูกของนางอะแต่พอนางเริ่มเห็นด้านที่เป็นผู้นำของโอไรออนมากขึ้น จนนางเชื่อแล้วว่าโอไรออนน่ะจะเป็นผู้นำได้ เป็นคนที่ทำให้โอไรออนเริ่มเห็นค่าในตัวเองมากขึ้น และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งพูดไป ก็คือ Sentinel Prime ใช่ เหมือน Transformers 3 เป๊ะๆผมมองแวบแรกปุ๊บผมรู้เลยว่าไอ้ห่านี่แม่งตัวโกงแน่นอน แต่ที่ผมไม่คิดเลยคือแม่งดุกว่าตัวในภาค 3 อีกจำที่ผมบอกได้ป่าวว่าโลก Transformers อ่ะมี Prime ทั้งหมด 13 ตัว ไอ้ห่านี่หักหลังและฆ่าหมดเลย แล้วก็ตั้งตัวกลายเป็นผู้นำของไอยาทรอนก็คือเมืองใน cybertron นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นตัวร้ายที่เลวแล้วก็เลวอยู่ด้านเดียวเลย สิ่งเดียวที่ทำให้มันฆ่าพวก Prime ไปก็คือ มันแค่อยากยึดอำนาจทำตามฝันของตัวเองนั่นแหละ แต่พอมันทำได้ มันกลับเอาฝันของตัวเองมาทำลายฝันของผู้อื่น และที่ผมบอกว่าแม่งดุกว่าตัวในภาค 3 เนี่ย นอกจากมันจะใช้ดาบคู่แบบเดียวกันเป๊ะแล้วเนี่ย มันฆ่าคนให้เห็นสดๆเลย คือมันกล้าที่จะฆ่าทุกคนที่ขวางทางมันอะอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ได้เตรียมตัวก่อนดูหนังเนี่ยคือผมไม่รู้เลยว่าหนังแม่งจะโหดได้ขนาดเนี้ย ลุคข้างนอกมันก็คือลุค cartoon เด็กทั่วไปอะแต่พอดูเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ย เชี่ยมันโหดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งหนึ่งในซีนที่แม่งโหดมากๆของเซนติเนลอะไม่ใช่ตอนที่มันฆ่าพวก Prime แต่มันคือตอนที่มันจับ megatron ได้ แล้วเอาปืนไฟ สักลายบนหน้าอกของ megatron เป็นลายของเมกาทรอนัส คือซีนนั้นแม่งเกินคำว่าหนังเด็กไปเยอะเลยอะซีนต่อสู้ในเรื่องนี้ผมว่ามันทำมาเจ๋งมากสำหรับ animation 3มิตินะ มันเร็วแต่ดูรู้เรื่อง และที่สำคัญเลยคือมันหลากหลาย เราจะได้เห็นสิ่งที่เราคิดว่าหุ่นมันทำได้ แล้วมันก็จะทำให้ดูอะกระโดดหมุนตัวล็อกคอยิงไฟอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ยั้งหมัดเลยที่จะโชว์ความรุนแรง ซึ่งหนึ่งในตัวละครที่แสดงความรุนแรงออกมาได้ดีที่สุด ก็คือ D16 หรือ megatron ที่ผมรู้เลยว่าแม่งเป็นตัวละครที่แบบมันไม่ปกติทางจิตใจอะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ตั้งแต่ตอนมันรู้ความจริงว่าเซนติเนลมันเป็นคนหักหลังอะและหลอกใช้พวกมันมาตลอดอะ megatron มันก็เปลี่ยนไปเลยอะตอนที่มันไปเจอสตาร์สครีมอนาคตลูกน้องมันอะมันก็กล้างัดกับเจ้าบ้านจนจะทำเขาเดี้ยงอะยิ่งตอนที่ megatron บีบคอสตาร์สครีมจนกล่องเสียงมันแตกอะแล้วเสียงสตาร์สครีมมันก็จะเป็นเสียงแหลมๆเหมือนที่แบบเราเห็นใน cartoon กับในหนังอะผมว่า megatron ในเนี้ยมันดูโหดกว่าหนังหลายภาครวมกันอีกอะซึ่งมันเป็นความโกรธที่เข้าใจได้อะเพราะเราเห็นว่าทำไมมันถึงโกรธอะจนถึงช่วงหนึ่งที่เราจะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าออ t ติมัสมันก็ทำถูกแต่ megatron มันก็ถูกของมันเหมือนกันอะซึ่งตอนจบของแต่ละคนมันก็มีค่าในแบบของตัวเองอะผมชอบตรงที่มันไม่ได้ด่วนสรุปว่าใครคนแพ้ใครถูกใครผิดตอนจบอะทั้งคู่มาได้ตอนจบที่ตัวเองต้องการ แต่ไอตอนจบนั้นมันก็ไปสร้างเนื้อเรื่องใหม่ที่พวกมันต้องมาสานต่อให้จบ อารมณ์ของ megatron มันเป็นสิ่งที่แบบใครดูก็เข้าใจได้อะความฝันและความหวังของ megatron มันถูกพรากไปตั้งแต่เกิดโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อทำงานเพื่อมีชีวิตอยู่ เพื่อรับใช้ไอ้ส้นตีนที่หลอกใช้เขามาตลอดชีวิต ถ้าแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าแค่ฆ่ามัน มันมีตรงไหนที่ผิดอะเซนติเนลพรากความหวังและความฝันไปจากคนทั้งดาว สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ก็เพื่อคนทั้งดาว และถ้ามันจะมีคนตั้งตัวเพื่อมาต่อต้านกับเขา คนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเขาทำไมเขาต้องไว้ชีวิตมัน นั่นทั้งหมดคือสิ่งที่ตรงข้าม กับออ t ติมัส ตอนจบมันคือตอนเปลี่ยนผ่านที่ orion กลายเป็นออ t ติมัสและ D16 กลายเป็น megatron มันจะสลับระหว่าง megatron ที่กำลังจะฆ่าเซนติเนลให้มันจบกับออ t ติมัสที่กำลังเกิดใหม่ในร่าง Prime เพื่อมากอบกู้ cybertron เพื่อบ้านของเขาและเพื่อผู้คนของเขาที่เขาสู้ให้มาตลอดออ t ติมัสก็ต้องการเปลี่ยนอนาคต ต้องการทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้น แต่เขาแค่ไม่อยากได้สงคราม ทอดทิ้งเพื่อนรักของเขาไปตลอดชีวิต มันเป็นสิ่งที่หนักมากๆ มากสำหรับตัวออ t ติมัส แต่ถ้ามันหมายความว่ากำจัดสิ่งที่อันตรายที่สุด เพื่อช่วยชีวิตคนนับล้าน เขาก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องทำ โอไรออนได้กลายเป็น optimus prime ที่เรารู้จักแบบเต็มตัว ซึ่งดูเหมือนจะไม่ช้าก็เร็ว ที่ทั้งออ t ติมัสและ megatron จะได้กลับมาประดาบกันอีกครั้งหนึ่ง และจนกว่าเราจะเจอกันอีก ก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆ เจอกันอีกทีวันฮาโลวีนครับ